สวัสดีค่ะ วันนี้ มาพบกับช่องส่องหวย Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ ชีวิตของลุงพลกับป้าแตนนะคะ ว่าตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเลยนะคะ ล่าสุดเลยนะคะ ลุงพลกับป้าแตนนะคะ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นหน้าที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะเนาะลุงพลก็อยากมีช่องเป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่ามีคนมานำเสนอลุงพลว่าเอออยาก ลุงพลมีนักข่าวมีสื่อหลายช่องนะคะ มาสัมภาษณ์มาอะไรอย่างนี้ทางเฟซหรือว่าทางช่องต่างๆนะคะ มาทำข่าวลุงพลนะคะ ก็เลยอยากจะให้ลุงพลมีช่องเป็นของตัวเอง เพื่อที่ว่าลุงพลจะได้อัปเดตข่าวคราวชีวิตของตัวเองนะคะ ลงไปในช่องเพื่อที่จะให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะคะ ลุงพล ก็สนใจนะคะ แต่ว่า อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารของลุงพลนะคะ ก็ยังไม่อำนวยใช่ไหมคะ เพราะว่าโทรศัพท์ของลุงพลก็ยังเป็นรุ่นเดิมอยู่ไม่สามารถที่จะทำคลิปทำวิดีโออะไรต่างๆที่แบบทันสมัยได้นะคะ ลุงพลก็ได้แต่ว่าเอออยากจะทำนะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาส แต่ก็ ไม่วายที่จะมีช่องเป็นของตัวเองนะคะ ป้าแตนได้ไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาแล้วนะคะ ป้าแตนซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาแล้ว แล้วก็ลุงพลก็ได้ทำช่องตามที่ตัวเองต้องการและอยากทำนะคะ เพราะว่าเครื่องเก่านะคะ คนโทรเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็ทำให้เครื่องแฮงก์นะคะ เครื่องไม่สามารถที่จะใช้งานได้ ป้าแตนก็เลยไปซื้อเครื่องใหม่มานะคะ ตอนนี้ใครที่ต้องการติดตาม ชีวิตของลุงพลหรืออัปเดตนะคะ ลุงพลกับป้าแตนก็สามารถที่เข้าไปดูได้ที่ช่อง ลุงพลป้าแตน แฟมิลี่นะคะ สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงพลด้วยนะคะ เราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนและครอบครัวนะคะ ขอให้โชคดีในการ ทำช่อง YouTube นะคะ แล้วก็มีคนติดตามเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนนะคะ สู้ๆคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แล้วก็คิดว่าทำดีได้ดีแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้นะคะมีคนติดตามช่องของลุงพลเยอะมากเลยนะคะ เปิดช่องได้ไม่กี่วันเองนะคะ ตอนนี้ สามสี่ หมื่นเข้าไปแล้วนะคะ แฟนคลับและ เอฟ ซี ของลุงพลเยอะมากเลยนะคะเนาะดีใจกับลุงพลด้วยนะคะ ที่มีแฟนคลับและ เอฟ ซี เยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของลุงพลด้วยนะคะ ช่อง ลุงพลป้าแต๋น แฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดติดตามช่องส่องหวยด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมาส่อง ชีวิตของลุงพลนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงพลกันนะคะ เพราะว่า คนดีนะคะ มาจากทั่วสารทิศมาเป็น มา มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนมา ให้กำลังใจลุงพลนะคะเนาะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนมาตลอดนะคะ อยากจะให้ลุงพลกับป้าแตนสู้ๆนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับเยอะมากนะคะ เป็นแฟนคลับและ เอฟ ซี ของลุงพลมาตลอดเลยนะคะ ก็ขอให้ครอบครัวของลุงพลนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สิ่งร้ายๆขอให้หายไป อย่าได้กลับมาในชีวิตของลุงพลกับป้าแตนอีกนะคะ ขอให้ลุงพลกับป้าแตนสู้ๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด เข้าไปดูช่องลุงพลก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ชื่อช่องว่า ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ นี่คือช่อง YouTube ของลุงพลนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงพลและป้าแตนนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพลด้วยนะคะ ต้องอ่า ใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ช่วยคนดียังไงก็ มีคนให้กำลังใจแน่นอนสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ